เอา วาล์วฝักบัวตัวหนึ่งครับ
ที่มีตัวบล็อกเบอร์8ที่ใส่แล้วสว่านปะ สว่านนะครับ
ลุงตรงนี้ตันไหมครับ อ๋อ ขอบคุณครับ เทียบเลย ฝักบัวนะ เปลี่ยนดีกว่าครับ4-5 ตัว ไรเดอร์ ตอนนี้ก็บิดช้าๆอยู่นะครับ ประมาณความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่บิดก็แบตจะเหลือประมาณ 2 ขีดนะครับ 2 ขีด ขีดหนึ่งบ้างนะครับ แต่ถ้าผมเร่งมากๆ เห็นไหมครับ มันจะเตือนแดงนะครับ จะเตือนสีแดงนะครับ แล้วก็เหลือขีดเดียวด้วยครับ ตอนนี้ก็แบตอยู่ราวๆประมาณสัก 30% นะครับ ก็ค่อนข้างไว้ใจไม่ได้แล้วครับ ถ้าอยู่ไกลๆ กลับบ้านได้ก็ควรจะรีบกลับเอาไปชาร์จเลยนะครับ ตอนนี้ผมห่างอยู่จากบ้านประมาณ 2 กิโลก็ ยังน่าจะได้อยู่ครับ แดงแล้วครับ ถ้าเราบิดเร็วๆมันจะแดงนะครับ กลับบ้านได้ก็ควรกลับครับ ไม่งั้นจะต้องเข็นแน่นอน สำหรับข้อดีของจักรยานไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างจะต่ำมากเลยครับ เพราะจักรยานไฟฟ้าไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่ต้องเปลี่ยนกรองอากาศ ไม่ต้องมีหัวเทียนนะครับ ไม่มีลูกสูบ ไม่มีคาบู มีแค่ล้อกับ motor ครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ในการจ่ายกระแสไฟนะครับ ถือว่าค่าบำรุงรักษานี่ ต่ำแน่นอนครับ ต่ำกว่ามอเตอร์ไซค์เยอะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ เข้าศูนย์เช็คทีก็หลายร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บางทีก็อาจจะเป็นพันด้วยครับ อันนี้มีแค่ motor นี่ใช้กันยาวๆเลยครับ ถ้าใช้ดีๆผมว่าวิ่งได้เป็นหมื่นๆโลนะครับ เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่อย่างเดียว อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรจุกจิกเลยนะครับ บางคนก็อาจจะกลัวนะครับแบตเตอรี่แพง 2-3 ปีก็พัง กลัวอะไรไม่มี จริงๆแล้วถ้าเราซื้อจักรยานไฟฟ้าที่คนนิยมใช้กันเยอะๆนะครับหรือมีคนขายกันเยอะๆเนี่ยอะไหล่เขามีขายอยู่แล้วครับราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากครับ อย่างทั้งล้อทั้ง motor ก็อยู่แค่หลักพันนะครับผมเดาว่าน่าจะอยู่ราวๆ 2-3 พันประมาณนี้ครับ ผมไม่แพงเลย นะครับฉะนั้นก็ ไม่มีอะไรที่น่ากังวลครับ กับจักรยานไฟฟ้าแค่ราคาหลักพันครับ 7,000 8,000 นะครับ บางทีเราไปเที่ยว ต่างจังหวัดครับไปเที่ยวทีนึง ค่าใช้จ่ายนะครับไปกลับก็ 2-3 พัน 4-5 พันแล้วครับ ไปเที่ยวสัก2 รอบก็ ร่วมหมื่นแล้วครับ เท่ากับว่าซื้อจักรยานไฟฟ้าได้คันหนึ่งเลยนะครับ นี่ช่วงนี้โควิดเราไม่ได้เที่ยวไหนนะครับ ถือว่าประหยัดไปได้เยอะเอาเงินมาซื้อจักรยานไฟฟ้าได้สบายเลยครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับกับเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับ ไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องราคาของจักรยานไฟฟ้าครับไม่แพงเลย มาแข่งกันเร็ว แข่งกันเร็ว โอ้ยสู้น้องไม่ได้แล้วเนี่ย ขี่เร็วนะเนี่ย รถ ที่แบตจะหมดแล้วเนี่ย ระวังรถระวังรถมา เลย โอ้ขี่เร็ว โอ้โหโอ้โห ไปแล้วเหรอหยุดแล้วเหรอ 80-90% นะครับคนที่ขี่จักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์เวลาเห็นจักรยานไฟฟ้าเนี่ย ก็มักจะ แอบมองหยุดมองนะครับ ก็คือเขาสนใจกันครับ แต่ก็อาจจะลังเลไม่กล้าซื้อกลัวเพราะว่ากลัวนู่นกลัวนี่ จะซื้อดีไหม ซื้อมอไซค์ดีกว่า ก็ใช้งานคนละแบบครับถ้าใช้วิ่งใกล้ๆนะครับแค่ในหมู่บ้านในซอยทางเรียบๆไม่ใช่ลุยออฟโรดอะไรนะครับ จักรยานไฟฟ้าถือว่าน่าใช้มากๆครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากครับราคาแค่ไม่กี่พัน เราซื้อของอย่างอื่นซื้อมือถือยังแพงกว่าด้วยครับ ตอนนี้สมควรแก่การขี่กลับบ้านแล้วนะครับ พอเหลือแค่ขีดเดียวแล้วครับ ตุ่มแดงๆขึ้นแล้ว กลับแล้วครับ ไม่ขี่เล่นต่อแล้วครับ ตอนนี้ใช้เกียร์3อยู่นะครับ แต่บิดได้อยู่แค่ประมาณ10กว่าเท่านั้นครับ มันไม่มีแรงแล้วครับ แรงเริ่มหมดแล้วครับ ครับ
อยาก
มีคนสนใจนะครับสอบถาม ครับ
แบบนี้คันเท่าไหร่พี่
อันนี้ประมาณ 7,000 ครับ
ซื้อที่ไหนพี่
ซื้อ ลาซาด้า ครับ
ลาซาด้า
ใช่ส่งถึงบ้านเลยครับ อันนี้ 6,999 ส่งมาถึงบ้านเลยครับ
ที่เหรอครับมีเพจไหมพี่
เข้า ลาซาด้า เลยครับเข้าแอป ลาซาด้า
ลาซาด้าแล้วสั่งได้เลย
ใช่ครับก็ลองดูร้านค้า
แล้วก็มาจ่ายหรือโอนไป
ก็น่าจะมีปลายทางด้วยครับ เก็บปลายทางส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายตังค์ครับ
อันนี้พี่ของพี่จ่ายตังค์ที่บ้านใช่ไหม
แต่ผมโอนจ่ายไปเลยนะเขาก็มาส่งเลยครับ
ศูนย์มันไม่มีเหรอไม่ได้ไปดูศูนย์มันอะที่ใกล้ๆเรา
ศูนย์ผมว่าไม่มีฮะ น่าจะอยู่ในกรุงเทพฮะ
อยากได้เพราะว่าเอาแฟนขี่รถให้ลูกโรงเรียน
อ๋อดีครับใช้ดีฮะ
ได้ดีนะได้แบตเตอรี่ครับพี่
แบตเตอรี่วิ่งได้30 กิโลครับ
สบายแค่ไปกลับเองแค่
อ๋อใกล้ๆวิ่งใกล้ๆดีเลยครับ
สบายนะ
ใช่ฮะ
มันจะมีตัวเตือนใช่ไหมไอ้พอแบตจะหมดอะไรเงี้ย
อ๋อมีเตือนครับ
มันก็ไม่แพงนะพี่นะ
ไม่แพงครับอ๋อแต่ว่ามันมีช่วงลดราคากับ ถ้าจริงๆแล้วมันขายอยู่ประมาณ 7-8 พันนะผมก็รอช่วงนี้มันลดเหลือ 6,000 กว่าๆแล้วก็พร้อมส่งถึงบ้านเลยครับ
โอเคลาซาด้านะ
ครับผมลองดูครับ
ครับพี่
ครับผมครับ บิดไม่ออกแล้วแบตจะหมดแล้วครับ
<laughs>
ตอนนี้แบตใกล้หมดเต็มทีแล้วครับ วิ่งกลับนี่ ไปได้น่าจะไม่ถึง10แล้วครับ เริ่มขี่ไม่ไหวแล้ว เหลือแค่นี้ครับ บิดแบบ ไม่มีแรงแล้วครับ ครั้งนี้สุดๆแล้วครับ กลับไปนี่ต้องชาร์จโดยด่วน ขี่ช้าเป็นเต่าเลยอ่ะ ยังไงก็ต้องให้ถึงบ้านครับ โอ้โห ไม่เหลือแล้วครับ ตอนนี้ไม่เหลือแม้แต่ขีดเดียวนะครับ สุดๆถ้าฝืนไปอีกสัก 2-3 โลนี่ดับกลางทางแน่ๆครับ ถึงบ้านพอดีครับรอดไป